ข่าวหนึ่งนะครับที่น่าสลดใจมากนั่นก็คือเด็กนักเรียนที่จังหวัดตรังเนี่ยโดนไฟดูด แล้วก็เสียชีวิตด้วยนะโอ้ตอนนี้เนี่ยครอบครัวพ่อแม่เขาไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าเขารู้ว่ามันคืออุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นที่ในโรงเรียน ทีนี้เนี่ยมันก็ให้บทเรียนแล้วว่าเฮ้ยจริงๆอะไอตัวเบรกเกอร์หรือไอตัวคัทเอาท์มันตัวไม่กี่บาทเอง ตัวหกเจ็ดร้อยประมาณเนี้ยเออแล้วก็เครื่องเนี้ยมันก็เก่ามากแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะการดูแลเรื่องของ safety ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรที่มันเกี่ยวอย่างเงี้ยเออต้องดูแลดีๆทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะเยียวยาครอบครัวของนักเรียนนะครับ ด้วยจำนวนเงิน ห้าแสน บาทเนาะแล้วครอบครัวเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรอย่างที่บอกไปว่าครอบครัวเขาเข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่เราจะเล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราอะตอนมัธยมเราก็เรียนโรงเรียนรัฐบาลนะ แต่ว่ามันก็เป็นโรงเรียนมีชื่อนะในระดับหนึ่ง มีตู้แบบนี้เลย แล้วเราอะส่วนมากอะเราไม่ค่อยได้ไปทานน้ำจากที่ตู้หรอก เพราะว่ามันแบบเหมือนเพื่อนอะเคยไปเปิดดูหรืออะไรอย่างเงี้ยข้างบนแล้วมันเหมือนแบบมันสกปรกอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปเปิด แต่ว่าตอนมัธยมต้นอะพอเข้าไปเรียนโรงเรียนใหม่ๆอะก็ไปกินน้ำแต่ว่าเราไม่มีกระบอกแก้วไม่มีแก้วน้ำก็ตามสไตล์เด็กมัธยมนึกออกไหม <laughs> กดแล้วก็เอาน้ำบรึบอย่างเงี้ยช็อตปาก แต่ดีไม่ตายไงออกมาได้ ซึ่งจะบอกว่า <laughs> ไอ้เครื่องแบบเนี้ยมันใช้กันมาแบบนานมากแล้ว ตั้งแต่เราต้องเด็กๆเออแต่มันก็ไม่ค่อยเกิดเหตุนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นหน้าฝนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆอ่ะก็ต้องระวังเนาะเดินริมถนนก็มีข่าวนะว่าเออเขาเขาโดนไฟดูด อืม